ครับ ยูโรแทรกเตอร์ครับ มื้อนี้รถการเกษตรมาหลายครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยอ้อยนะ ลุงมาใส่ปุ๋ยอ้อย นี่ใส่ปุ๋ยบ่ต้องหยอดบ่ต้องหว่านคือแต่เก่าครับ ไถพรวนใส่ปุ๋ยนำเรียบร้อยเลยนี่ ทางพุ้นผมไถคนนาอยู่ ไถนาฮุด นี่เห็นบ่ ใส่พรวนอ้อย ฆ่าหญ้าพร้อม ใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับนี่ สบายครับสมัยนี้นะครับนี่ ตะกี้เป็นไฮ่นานะครับ นี่ปลูกอ้อยเบิดเลย นี่ลูกเขาก็เกิดขึ้นเต็มนะครับ ลูกเขาก็ได้ ลูกข้าวก็เกิดขึ้นด้วยนะครับ มันนี่ได้เป็นตรงนากันนะครับเนี่ย โอ้ย เฮ็ดข้าวได้หลายเด้แปลงนี้ แต่ว่าปีนี้เฮ็ดเป็นไฮ่อ้อยเลย เฮ็ดอ้อย อ้อยเขาบ่มีราคาบาดนี้ เกิดขาว อันนี้เฮ็ดอ้อยขาว อันนี้สิหยอดข้าวนี่ครับ แปลงนี้สิใส่ข้าวนะครับ การไถครับ ไถรอบไฮ่นาก่อน สมัยก่อนนี่ใช้กระบือไถนะครับ นี่แปลงนี้เคยเอากระบือมาไถอยู่ ปีนี้เอาช้างใหญ่มาไถแทนนะครับ ขายกระบือซื้อช้าง <laughs> มาไถนาคือเก่าแหละครับ หมดนี่ก็สิแปะหมดมื้อแล้วล่ะครับ ไถ ลูกเขาเนี่ยเกิดส่ำกัน แม่นบ่ ส่ำกันกับหว่านไว้เด้
ส่ำกันกับหว่านแล้ว
ฝนตกมาบ่ใส่ก็ได้ เอาปุ๋ยใส่เอาเลยเนาะ แม่นบ่นี่
แม่นอยู่ครับ
<laughs> คันหญ้าบ่มี
แต่ว่ามันนั่งเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เออ ก็จะว่าขี้คร้าน ดินมันแห้งซิวะ
เอาบ่อยากเอานะ
หมุดลงจะบาดได้ลุง จำไป
มันเป็นแงงๆ จังเลย
มัน ผานหลังมันต่ำ มันผานห้า ผานหก ปรับหางใส่กับดินกันครับ ดินมันจะแข็ง ปรับหางใส่ครับ
ระวังขาดเด้อ
เอาตัวไหนครับ
ไปขี่เอาดิ ฮะ เอาไปขี่แล้ว
น็อตมันบ่
ลืมล็อก
บ่ได้ล็อกอะ
มันล็อกมันก็แล่นกลับคืน
รูดเลย
ล็อกค้อน ค้อนตีป๊อกป๊อกป๊อก
ตำหนักๆ รูดเลยดิ
มันสิขาดบ่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้รูดเลย
โอ้ เกลียวมันน่ะ
แล้วเกลียวรูดเลย
อ๋อ ต้องระวังตัวนี้ ต้องเอานี่มาล็อกนะครับ
ล็อก
ต้องล็อก ต้องล็อกให้มันแน่นตัวนี้ มีค้อนบ่ลุง อันนี้ขาเกียร์ดีจังหวะ นี่ครับ คันบ่ล็อกบ่ได้ มันสิขาด สิรูด ต้องล็อกให้แน่นตัวนี้ ลืมล็อกบ่ได้
มันจะกัดแข้วอะ
เออ นี่ครับ ต้องล็อกให้แน่น
เอาหางมันก็ได้
เอาหางมึงดู ปรับหางไถก่อนครับ ไถแต่ปีต้องปรับก่อน ดอมบ่
เออ เอาลงอีกก็ได้
อีกจักหน่อยบ่ เอาอีกจักหน่อยดู เอาหางลงอีกหน่อย ปรับให้มันดอมนะครับ ให้มันดอมลงอีกหน่อย มันก็สิจิกหางมัน เฮ็ดขี้เมาตัวนี้มานะครับ แต่กี้มันบ่โค้ง ปีที่แล้วมันบ่โค้ง ไถดินร้อยเอ็ดมันซื่อนี่ เอามาเฮ็ดใหม่ นี่ครับ เปลี่ยนขี้เมามันนี่ เอายกเบิ่งดูลุง จวดเบิ่งดูบาดนี้